Good morning, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน Welcome to our channel. Please subscribe. Really appreciate.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม หกแปด ค่ะ เตรียมพร้อมที่จะลงแปลง ผัก silver beet ค่ะ silver beet veggie from Australia ค่ะ นี่แหละค่ะคือแปลงผัก ที่จะทำ
To prepare a bed for planting. เตรียมแปลงปลูกผักค่ะ Silver beet ที่เพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนา ก็ได้ประมาณเกือบ สิบหก วันค่ะ I am preparing a bed for planting. ฉันกำลังเตรียมแปลงปลูกผัก ภาษาอังกฤษวันละคำค่ะ วันละประโยคค่ะทุกท่าน จะสังเกตได้ว่าดินร่วนดีมากค่ะ เวลาใช้จอบพรวนดินแบบนั้น เพราะว่าอุ้มน้ำฝนไว้ ระยะนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ที่นี่ก็บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่านะคะ ตำบลออนใต้เชียงใหม่ค่ะ จะเห็นว่าดินเป็นสีน้ำตาล ร่วน อุ้มน้ำนะคะ ในขณะที่สุภาลักษณ์ทำอยู่นี่ลุงจรเขาไปช่วยคุณดาเนียลตัดหญ้าที่สบายสบายรีทรีสแม่ออนค่ะ นั่นค่ะเพลิดเพลินค่ะ มีความสุขกับชีวิตค่ะทุกท่าน
นี่ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ มืดฟ้ามัวฝนอยู่ค่ะ นั่นค่ะคือแปลงผักของสุภาลักษณ์ค่ะ
Silver Breeze or Sweet
นี่ก็คือแปลงผักแล้วก็ต้นพริก
Chard.
เยอะเลย
ขอบคุณเข้ามารับชมช่วยกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยนะคะ Thank you for coming to visit. If you like, please subscribe to the channel. So grateful. Take care. See you again tomorrow.